ทุกสภาพผิวจำเป็นต้องใช้ skincare ต้องรีบทา moisturizer หรือว่าเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยแต่เนิ่นๆเลย ความชุ่มชื้นแล้วก็ปราการผิวที่แข็งแรงเนี่ยคือพื้นฐานของผิวสุขภาพดี Worry Free Skin เราแนะนำตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้เป็นน้องคนใหม่นะ ก็คือตัว Neutrogena Hydro Boost เอช เอ Nourishing Cream นั่นเอง เป็นสูตรที่แบบอ่อนโยนมากๆ ไม่มีน้ำหอม ดังนั้นใช้ได้ Neutrogena ตัวนี้เลยสามสิ่งที่ทำทุกวันผิวอ่อนวัย ผิวแข็งแรง ริ้วรอยเกิดยากขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไร ไปดูคลิปนี้กันเลย สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB.bahboh วันนี้เราจะมาบอกเคล็ดลับความงาม เพราะหลายๆคนเนี่ยก็แบบไม่อยากให้ผิวแก่ อยากให้ผิวอ่อนวัยไปตลอด
ดังนั้นถ้าใครอยากมีผิวอ่อนวัยริ้วรอยล่องลึกล่องตื้นบนหน้าเนี่ยให้มันเกิดช้าลงเนี่ย
ต้องทำสามสิ่งที่เราจะบอกต่อไปนี้เลย ก่อนที่เราจะไปรู้ว่า สาม ข้อนี้เป็นอะไรเนี่ย เรามาทำความเข้าใจกันก่อนทุกคน หลายๆคนเนี่ยจะคิดว่าเอ้ยผิวแห้งเท่านั้นถึงจะต้องมีการบำรุงถึงจะต้องทาในกลุ่มของ moisturizer หรือว่า cream แต่จริงๆแล้วนะไม่ใช่แค่ผิวแห้งนะทุกคน ทุกสภาพผิวจำเป็นต้องใช้ skincare จำเป็นต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว เพราะผิวเนี่ยที่มันมีความชุ่มชื้นในผิวลดลงนะ เขามีการศึกษาว่ามันจะทำให้ skin barrier หรือว่าความแข็งแรงของผิวเนี่ยลดลง ปราการผิวของเราเนี่ยก็จะอ่อนแอลง มันก็จะเป็นที่มาทำให้ผิวเราเนี่ยอ่อนแอ เกิดริ้วรอยได้ง่าย แล้วก็เกิดความหมองคล้ำได้ ซึ่งเขาก็มีการศึกษาแล้วก็งานวิจัยมายืนยันนะทุกคนว่าอายุเรามากขึ้นนะ เน้นย้ำนะว่ายิ่งอายุมากขึ้นเนี่ยผิวเราเนี่ยจะสูญเสียน้ำมากขึ้นเป็นสองเท่าเลย สิ่งที่ตามมาจากการที่ผิวสูญเสียน้ำมากขึ้นเป็นสองเท่าเนี่ยข้อแรกเลยนะทุกคนมันจะทำให้ผิวเราเนี่ยขาดความยืดหยุ่นมากขึ้นเพราะผิวเราเนี่ยมันไม่ยืดหยุ่น สิ่งที่ตามมาก็คือริ้วรอยล่องตื้นหรือว่าริ้วผิวเล็กๆ ดังนั้นถ้าใครแบบไม่อยากให้ผิวเราเนี่ยมีความ aging หรือว่าแบบมีริ้วผิวเนี่ยต้องรีบทา moisturizer หรือว่าเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเนี่ยแต่เนิ่นๆเลย มันจะเป็นการป้องกันเพราะอะไรป้องกันดีกว่าไปแก้ไขตอนหลัง อันนี้สำคัญมากเพราะหลายๆคนจะคิดว่าเอ้ยถ้าเรามีริ้วรอยเนี่ยเราอาจจะต้องใช้กลุ่ม retinol เราต้องไปใช้กลุ่มแบบหัตถการต่างๆ อย่างเช่นตัว Picosecond Laser หรือว่าการฉีดโบ แต่ว่าสิ่งที่หลายๆคนลืมเลยนะ คือการปูพื้นฐานความชุ่มชื้น ถ้าผิวเราชุ่มชื้นมาเรื่อยๆนะ มันจะทำให้ริ้วรอยต่างๆเนี่ยเกิดช้าลง ทำให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนวัยมากขึ้น ดังนั้นทุกคนอย่าลืม moisturizer นะข้อที่สอง การที่ผิวเราเนี่ยเสียความชุ่มชื้นไปมากขึ้นเนี่ยมันจะทำให้กระบวนการผลัดเซลล์ผิวตามธรรมชาติเนี่ยช้าลง โดยปกติเนี่ยในผิวของคนที่แบบสุขภาพดีเลยนะ หรือว่าตอนเรายังเด็กๆเนี่ยผิวเราจะมีการผลัดเซลล์ผิว cycle หนึ่งเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด วัน แต่ถ้าเราอายุมากขึ้น ผิวเราแห้งมากขึ้น การผลัดเซลล์ผิวเนี่ยจะใช้ระยะเวลามากขึ้น มันก็จะเป็นที่มาว่าผิวเราเนี่ยก็จะเกิดการหมองคล้ำแล้วก็อุดตันได้ง่าย ดังนั้นถ้าเราเติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดี ผิวเราแข็งแรงเนี่ยกระบวนการผลัดเซลล์ผิวเราเนี่ยก็จะมีความปกติมากขึ้น ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยกระจ่างใสได้ และข้อที่สามเลยมันจะทำให้ผิวเราอ่อนแอ เพราะความชุ่มชื้นกับปราการผิวเนี่ยเป็นสิ่งที่มาคู่กันอยู่แล้ว ถ้าผิวเราชุ่มชื้นลดลงหรือว่าเสียน้ำมากขึ้นเนี่ยปราการผิวเราก็จะอ่อนแอมากขึ้น เมื่อปราการผิวเราอ่อนแอนะทุกคน ผิวเราก็จะ sensitive ระคายเคืองง่ายมาก และจะทำให้เราเนี่ยเกิดอาการที่เป็นสิวง่าย ไม่ว่าจะเป็นแบบสิวอักเสบ สิวอุดตัน หรือว่าสิวผดนั่นเอง ดังนั้นเนี่ยทุกคนเห็นหรือยังว่าความชุ่มชื้นแล้วก็ปราการผิวที่แข็งแรงเนี่ยคือพื้นฐานของผิวสุขภาพดี worry free skin อ่ะเกริ่นไปนานมาก เรามาถึง สาม ข้อที่อยากให้ทุกคนทำเป็นประจำทำสม่ำเสมอ ผิวเราจะได้แข็งแรง ปราการผิวแข็งแรง ผิวอ่อนวัย แล้วก็ริ้วรอยเกิดช้าขึ้น อย่างแรกเลยทุกคนเนี่ยต้องการบำรุง ซึ่งทุกคนเนี่ยควรจะมีเซรั่ม เซรั่มที่เน้นในเรื่องของ antioxidant แล้วก็เซรั่มที่เน้นในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน ทาไว้แต่เนิ่นๆเลยทุกคน เพราะว่าเราบอกเสมอว่าพวกเซรั่มกลุ่ม anti aging เนี่ยทาเร็วแก่ช้า ทาช้าแก่เร็ว ดังนั้นทุกคนไปหามาทาได้ ทาทั้งหน้าแล้วก็ใต้ตาเลย ซึ่งบริเวณใต้ตาเนี่ยทุกคนเป็นบริเวณที่เราแบบเอ้ยออก expression muscle หรือว่าแบบแสดงอารมณ์แสดงสีหน้าบ่อยที่สุด ดังนั้นเนี่ยริ้วรอยจะมาเร็วมาก ดังนั้นพยายามหาเซรั่มที่เน้นในเรื่องของ antioxidant กับ anti aging เน้นกระตุ้นคอลลาเจนเนี่ยมาทาทั้งหน้าแล้วก็ใต้ตา อ๋ออย่าลืมคอนะ เพราะหลายๆคนก็คอเหี่ยวเหมือนกัน เราจะต้องแบบโอ้โห ผิวดูเด็กดูดีทั้งหน้าแล้วก็คอเลย ข้อที่ สอง นะ ตอนกลางวันอันนี้ย้ำเลยว่าต้องมี moisturizer แล้วก็ต้องมีกันแดด เพราะแบบที่บอกยิ่งอายุเรามากขึ้น ผิวเราจะสูญเสียน้ำมากขึ้น ดังนั้น moisturizer เป็นสิ่งที่สำคัญ เราต้องเติมความชุ่มชื้นให้กับผิว แล้วก็ล็อกไม่ให้น้ำระเหยจากผิว และตอนกลางวันต้องทากันแดด เพราะว่ากันแดดเนี่ยคือ anti aging ที่ดีที่สุด ต่อให้เราจะบำรุงยังไงแล้วเราไม่ป้องกันเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยไม่ได้ผลดังนั้น moisturizer กับกันแดดตอนกลางวัน ส่วนตอนกลางคืนต้องทา moisturizer ด้วย แต่ว่าตอนกลางคืนเนี่ยเราแอบมี trick มีแบบเคล็ดลับนางฟ้าอยู่ว่าเราจะทา moisturizer ให้แบบฉ่ำๆเลย เพราะตอนกลางคืนยิ่งในคนที่นอนห้องแอร์นะ อากาศมันแห้งผิวเราจะสูญเสียน้ำไปเยอะมาก ดังนั้นเวลาตอนกลางคืนเนี่ยเราจะชอบเพิ่มปริมาณ moisturizer เนี่ยจากที่ทาตอนกลางวัน หนึ่ง เท่าเนี่ยเราจะเพิ่มเป็น สอง เท่าของตอนกลางวันเลย มันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยฉ่ำมากขึ้นอันเนี้ยทุกคนไปลองนะ ลองแบบเอ้ยลองทา moisturizer เยอะขึ้นนิดนึงเนี่ยผิวเราจะฉ่ำฟูแล้วก็แข็งแรงสุขภาพดีได้เลย ซึ่งถ้าใครกำลังหา moisturizer ที่ส่วนผสมดีราคาย่อมเยา สามารถทำหน้าที่ moisturizer ได้ครบทุกกลไกแถมยังเสริมปราการผิวให้แข็งแรง เสริม skin barrier ได้อีกด้วย เราแนะนำตัวนี้เลยทุกคน ตัวนี้เป็นน้องคนใหม่นะ ก็คือตัว Neutrogena Hydro Boost เอช เอ Nourishing Cream นั่นเอง เขาเป็น moisturizer ตัวใหม่จาก Neutrogena ที่ออกแบบมาให้ทำหน้าที่ของ moisturizer ได้ครบแถมยังเสริมปราการผิวได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาเจาะสูตรกันว่าเขามี Active Ingredient หรือว่าส่วนผสมอะไรบ้างที่น่าสนใจ ตัวแรกเลยนะทุกคนที่เขามีด้วยความที่เขาเป็นแบบ Hydro Boost ที่เน้นในเรื่องของผิวฉ่ำฟูเนี่ยเขาก็มีตัว Hyaluronic Acid ที่ทำหน้าที่ดูดน้ำเข้าผิวทำให้ผิวฟูแล้วเวลาเราทาไปเนี่ยพอมันผิวฟูขึ้นเนี่ยมันจะช่วยลดเลือน fine line หรือว่าริ้วผิวเล็กๆได้ด้วย ต่อมาในเรื่องของการเสริม Skin Barrier นะ คือเขามีครบเลยทั้งตัว ceramide คอเลสเตอรอลแล้วก็ fatty acid เป็นไขมันที่จำเป็นในการเสริม Skin Barrier ให้ผิวครบ สาม ตัว ดังนั้นทาน้องคนนี้ไปเนี่ยนอกจากผิวฟูที่ได้แล้ว ปราการผิวเรายังแข็งแรงอีกด้วย เมื่อผิวเราแข็งแรงหรือว่าพื้นฐานผิวเราดีแล้วเนี่ยทุกคนปัญหาผิวอื่นๆเนี่ยมันก็จะเกิดได้ยากขึ้น ตัวที่ สาม เป็นส่วนผสมที่เราชอบมากเลย คือเขาจะมีตัว amino acid ที่ตัวนี้เป็น เอ็ม เอ็ม เอฟ หรือว่าสารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติของเซลล์ผิวเรา ตัวนี้เขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าคอลลาเจนถึง สี่พัน เท่าเลยทำให้เวลาทาลงไปแล้วเนี่ยมันซึมลงผิวได้ดี แล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับเซลล์ผิวเราได้ดีมาก ส่วนผสมตัวต่อมาก็คือเขามีตัวยูเรียด้วย ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่ายูเรียเนี่ยมันคือสิ่งที่ทาไปแล้วเนี่ยมันเติมความชุ่มชื้นให้ผิวเราได้ดี เพราะว่าเซลล์ผิวเราเนี่ยจะมียูเรียอยู่แล้ว แต่เมื่ออายุมากขึ้นยูเรียในผิวเราก็จะลดลง ดังนั้นการเติมยูเรียก็เหมือนการเติมความชุ่มชื้นตามธรรมชาติให้ผิว เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคนเขายังมีตัวอิเล็กโทรไลต์ที่คอยดูดความชุ่มชื้นให้กับผิว คือ Active Ingredient ในเรื่องของ Moisturizer เนี่ยคือครบมากๆเลย ทาลงไปแล้วเนี่ยเขาจะทำหน้าที่เติมความชุ่มชื้นให้ผิวได้หลายกลไก คือแต่ละตัวเขาก็จะทำแต่ละกลไก เมื่อหลาย ๆ ตัวมารวมกันเนี่ยมันก็จะทำให้เสริมตัวนี้ทำให้ประสิทธิภาพในเรื่องของความชุ่มชื้น ปราการผิวเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็แข็งแรงขึ้น แอบบอกนะตัวนี้เขาทำหน้าที่ moisturizer ได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น Humectant Emollient แล้วก็ Occlusive สำหรับใครที่ผิวแพ้ง่ายนะ สามารถใช้ตัวนี้ได้แน่นอน เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอม เป็นสูตรที่แบบอ่อนโยนมากๆ ไม่มีน้ำหอม ดังนั้นใช้ได้ ทุกคนจะให้ดู texture หลายๆ คนจะคิดว่า texture เขาเนี่ยหนัก แต่ texture เขาเนี่ยเบาสบายเกลี่ยง่ายมาก เป็นตัวที่สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย ผิวมันผิวผสมใช้ได้ ใช้ตอนเช้าได้ ใช้ตอนเย็นได้ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันด้วย ตัวนี้เนื้อดีมาก แล้วก็ส่วนผสมแบบจัดเต็ม อยากให้ทุกคนลอง ถ้าใครกำลังมองหา moisturizer ที่แบบราคาย่อมเยาใช้ง่ายนะ ตัวนี้เลยแกเนื้อดีด้วย ตัวนี้เขามีการทดลองจากผู้หญิงที่ใช้จริงนะทุกคนพบว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้สึกว่าร่องตื้นเนี่ยดูลดลง แล้วก็ผิว glow สุขภาพดีขึ้นหลังใช้ สอง สัปดาห์ นอกจากผลการทดลองที่เขาทำมาแล้ว อันนี้เขาก็มีการทดลองอีกอย่างหนึ่งให้ทุกคนดู คือทาง Neutrogena เนี่ยเขามีการจำลองประสิทธิภาพของตัว Neutrogena Hydro Boost กับการใช้ Marshmallow มาดูกันว่า Marshmallow ตัวที่ทา Hydro Boost เนี่ยกับตัวที่ไม่ทาแตกต่างกันยังไง อ่ะทุกคนน่าจะสังเกตเห็นได้ชัดมากว่าเอ้ยฝั่งที่ไม่ใช้เนี่ยเขาเสียความยืดหยุ่น แล้วก็เกิดริ้วรอยได้ง่ายเวลาเราบีบอะไรแบบนี้ส่วนฝั่งที่ทาตัว Hydro Boost เนี่ยก็คือมันค่อนข้างจะฟูแล้วก็เต่งตึงมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เวลาบีบแล้วเนี่ยก็จะเกิดริ้วรอยหรือว่าแบบ fine line ได้ลดลง และผิวเขาเนี่ยยังดูเรียบเนียนดูชุ่มชื้นแล้วก็อิ่มฟูอีกด้วย จะเห็นความแตกต่างแบบชัดเจนมาก สรุปเลยนะทุกคนใครที่กำลังหา moisturizer ที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวได้ เสริมปราการผิวให้แข็งแรงได้ ราคาย่อมเยา texture ดีเนี่ยเราแนะนำตัวนี้เลย ตัวใหม่ของ Neutrogena กับตัวนี้เลย Neutrogena Hydro Boost เอช เอ Nourishing Cream ซึ่งตัวนี้เขาเป็น cream ที่เหมาะกับผิวแพ้ง่ายใช้ได้ คนเป็นสิวใช้ได้ แล้วก็ที่สำคัญทุกสภาพผิวใช้ได้ หรืออีก choice หนึ่งเนี่ย ถ้าใครผิวมันมากๆนะ เขาก็มีสูตรเจลให้ไปลองใช้ดูได้นะทุกคน ตัวนี้เขาราคาหลักร้อยนะ คือ ห้าสิบ กรัมเนี่ยมาในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุดท้ายนะทุกคน ถ้าอยากคงผิวอ่อนวัย เริ่มด้วยปราการผิวที่แข็งแรง ถ้าใครคิดไม่ออกจะใช้ตัวไหนนะ Neutrogena ตัวนี้เลยอ่าสำหรับวันนี้เราก็มาสอน trick การแบบดูแลตัวเอง ถ้าใครอยากผิวอ่อนวัยปราการผิวแข็งแรง ลองไปทำตาม สาม ข้อนี้ได้เลย ทุกคนไม่ผิดหวังแน่นอน ใครมีคำถามเพิ่มเติมกับความรู้ที่เราให้ไป หรือว่า product ตัวใหม่จาก Neutrogena เนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปนี้ได้เลย เราก็จะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะทุกคน สุดท้ายถ้าใครชอบคลิปสาระดีๆ กับการป้ายยาเจาะส่วนผสมแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Eb bahboh ด้วย วันนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วไปทำ moisturizer ก่อน บ๊ายบาย